อันนี้ก็คือเขา
นั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้นค่ะนี่คือการดูดวงของดิฉันหมอดูลีหูค่ะ
อันนี้คือไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องทำไม่ต้องบอกอะไรเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ต้องบอกบอกทำไมคะคนดูคนมาดูดวงนะคะหมายถึงว่าอะสมมุติว่าเราไปดูดวงเราก็ต้องการหมอดูที่ต้องการบอกกับทุกเรื่องที่เราต้องการแบบว่าอยากรู้หรืออยากเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องบอกก็ได้นะคะอันนี้คือการดูดวงนะคะคือไม่ใช่การที่เราไปถามเรื่องกับหมอดูเพื่อให้หมอดูมานั่งเดาอีกทีนึงนะคะอันนั้นมันจะเป็นหมอเดานะคะ
คุณเป็นคนเอ้ยเป็นหมอดูหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะดิฉันดูดวงแม่นนะคะสนใจดูหรือเปล่า
โอ้มินายเพิ่งดูดวงไปเมื่อสามวันที่แล้วเองครับ
อุ๊ยดูกับหมอที่ไหนคะ
เป็นคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่เพิ่งมาอยู่ที่นี่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เขาเขาก็เลย
แม่นไหมคะแม่นไหมคะ
ก็ ถามว่าแม่นไหม ครับ
โอเคไม่แม่นอีเจ๊อีหมอดูมึงดูไว้นะเดี๋ยวมึงเจอกูละกูจะเปิดสำนักแข่งเองชื่อเลยค่ะตั้งชื่อละลีหูตาที่สาม
<laughs>
นี่ค่ะตรงนี้เลยตาที่สาม
ใช้ตาดูหรือว่าใช้
ใช่ มันจะกายกรรมไปนิดนึงนะคะมันจะแบบว่าคือมันไม่ใช่เครื่องวัดความดันนะคะที่เอามือสอดนะคะมันมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะ
<laughs> อ๋อโอเคครับคือใช้นิ้วเปิดไพ่หรือว่าใช้เปิดเอาเป็นว่า <laughs>
ใช้หมัดกระทุงก็ได้ค่ะอ่ะเอาเป็นว่าใช้หมัดกระทุงเข้าไปค่ะเพื่อการเปิดดวง
เออเดี๋ยวมินายจะไปเปลี่ยนชุดครับจะไปจกสายไฟด้วยกันไหมครับหรือว่าจริงๆไม่ทัน
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวดิฉันจะไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดิฉันจะดูดวงให้คุณมินไนท์ก่อน
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่าดูไปแล้วแล้วดูอีกมันไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่แม่นก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อโอเคครับมันก็มีนิดๆหน่อยๆที่มันแบบสะกิดนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่แบบอ่าถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์มินายก็ให้แค่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันใกล้ๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้าเปอร์เซ็นต์อย่าคิดว่าใกล้เลยค่ะนี่คือตั้งแต่คุณวินัยเหมือนพูดอยู่เบตงจะไปเชียงใหม่เลยนะคะ
ก็ประมาณนั้นครับลองดูก็ได้ครับไปลองดูตรงไปไปลองตรงตรงนั้น
ว้ายคุณเป็นคนที่กังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเหรอคะ
มินายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็ทำไมเหรอครับมีลักษณะนิสัยอย่างนั้นเหรอ
โอ้ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะคะ
เอ้ากูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรถูกใจก็ใส่หมดนะคะ
<laughs> ครับ
อย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นการเลี้ยงคนบางคนนะคะคือคือบางทีคุณไม่ต้องเลี้ยงขนาดนั้นก็ได้นะคะดิฉันว่ามันเกินตัวนิดนึงไม่ได้เรียกว่าเกินตัวหรอกแต่ว่ามันเรียกว่าให้เยอะไปนิดนึงนะคะจับใจให้เยอะนะคะ
อ๋อครับ
อุ้ยแต่ว่าคุณมีบุรุษคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะเขามีจิตใจที่งดงามเหลือเกินนะคะ
ครับ
อ๋อดีค่ะดีค่ะสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เรียกว่าเรียกว่ากำลังกำลังขออยู่แล้วกันนานๆนี้เร็วๆนี้กำลังจะสำเร็จแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะ congratulations ล่วงหน้า
ครับ
ระมัดระวังในส่วนของช่วงท้องด้วยนะคะค่อนข้างที่จะ มีปัญหาบ่อยนะคะต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก
อ๋อ
็
หนูยังไม่ได้บอกวันเกิดเขาเลยนะ
อืม เรียกว่าถ้าปัญหารุมเร้าระวังเรื่องของสุขภาพกับความรักการงานแล้วก็เงินด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราป่วยทีนึงกระทบหลายอย่างเนาะ
ครับผม
รู้ไหมคะคุณมินายเป็นคนยังไง
ครับ
คุณได้ไพ่อ่าห้าดาบค่ะไพ่นี้เขาแบบว่าส่วนใหญ่คนที่ได้ไพ่นี้ในสถานะเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ดื้อนะคะหัวรั้นชนฝาเป็นนิสัยที่ค่อนข้างแก้ยากนะคะคนแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ
<laughs>
แล้วก็เอ่อเป็นคนที่เวลามีความรักมักจะเป็นอุปสรรคในชีวิตนะคะ
<laughs> ครับ
ใช่ประมาณนั้นนะคะส่วนเรื่องของแบบว่าเรียกว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วกันนะคะอะไรเก่าๆที่แบบว่าทะเลาะกันไปบ้างมันก็อาจจะกลับมาดีกันได้นะคะแต่ไม่ไม่เชิงเรียกว่ากลับมานะคะแต่หมายถึงว่าด้วยมิตรภาพหรือสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกหรือการพูดคุยก็อาจจะกลับมาได้นะคะพอได้ในเรื่องของใบนี้แล้วก็หรือในที่นี้ก็อาจจะเรียกว่าถ้าอาจจะไม่กลับมาหรือก็อาจจะได้แฟนที่อายุห่างกันมากๆอะไรเงี้ยนะคะประมาณนั้น
อืม ครับผม
นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้นะคะโอ้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคุณมิน่าเป็นคนทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำบุญกับคนมากค่ะให้เขาได้เท่าที่ให้ก็พอนะคะบางทีเราเวลาเรามีปัญหาอุปสรรคคนที่อยู่ข้างเรามันค่อนข้างน้อยนะคะมากกว่าคนที่เราให้เราให้เขาไปร้อยสมมตินะเราให้ไปร้อยคนเลยเราอาจจะได้กลับมาสักสามสิบยี่สิบคนอะไรเงี้ยค่ะบางทีไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของการให้บ้างนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็นั่นแหละเหมือนที่บอกนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักที่เข้ามานะคะช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียวเชียวนะคะใช่ค่ะก็ก็ก็จะเป็นเอ่อเหมือนที่เหมือนที่เจ๊บอกค่ะความรักมักจะพาความสุขและความทุกข์มาเสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ไตร่ตรองดีๆสักนิดนึงนะคะแบบว่าเลือกดีๆสักหน่อยนะคะแบบว่าดิฉันเชื่อว่าคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ congratulation เลยค่ะอนาคตเรื่องที่คุณว้ายหวังไว้หรือว่าธุรกิจของคุณที่คุณคิดไว้ก็ประสบความสำเร็จค่ะยินดีด้วยนะคะ
ไว้ ขอบคุณมากครับ
เออระวังอีกอย่างหนึ่งค่ะเออคุณวินัยเป็นคนที่เวลาคิดอะไรอะค่ะชอบแบบว่าชอบเหม่อนะคะแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าหลุดไปเลยกับความคิดนั้นสมมติว่าคุณมีคุณคุณคิดว่าแบบว่าแล้ววันนี้จะกินอะไรดีนะคุณก็จะเดินคิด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 อะไรทำนองนั้นอะ get feel ไหมใช่ไหมคือ
บอกให้เปลี่ยนชุดรอยืนเล่นอยู่นี่
ครับ
แบบว่ามันมัน
คิดไปเลยจมอยู่กับความคิดไปเลยครับ
ใช่ ใช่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 
มิลินอุ้มหน่อย
เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของการจมกับความคิดด้วยนะคะบางทีมันอาจจะทำให้เรามีปัญหานิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นแบบว่าทำอะไรซุ่มซ่ามทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ทำนะคะใช่เตะนู่นเตะนี่เดินเหยียบนู่นเหยียบนี่นะคะต้องระมัดระวังไว้
ครับ <laughs> เช่นการชนขอบโต๊ะแล้วเขียว
ใช่เป็นเรื่องปกติเลยนะคะอันนั้น ก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะ
<laughs> ครับก็เลยต้องหาโต๊ะที่มันสูงกว่า
ส่วน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยนะคะเพราะสุดท้ายคุณก็เตะขามันอยู่ดีนะ เออ
<laughs>
คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของช่องท้องไว้นะคะช่องท้องคุณค่อนข้างมีปัญหาบ่อยบวกกับเวลาคุณเครียดทีไรก็ไปที่ท้องทุกทีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดให้มากนะคะ
ครับ
relax relax บ้าง
ครับผม
กินส้มตำเยอะไงแสบท้อง
ได้ครับ
อืมนั่นแหละแสบท้องปวดขี้กันเลยทีเดียวเชียวเหี้ยอะไรเนี่ย
ครับอืมกูแดกข้าวอยู่
อ้าวก็มึงพูดมาเองช่วยไม่ได้นะ
อันนี้ก็คือเขา
นั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้นค่ะนี่คือการดูดวงของดิฉันหมอดูลีหูค่ะ
อันนี้คือไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องทำไม่ต้องบอกอะไรเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ต้องบอกบอกทำไมคะคนดูคนมาดูดวงนะคะหมายถึงว่าอะสมมุติว่าเราไปดูดวงเราก็ต้องการหมอดูที่ต้องการบอกกับทุกเรื่องที่เราต้องการแบบว่าอยากรู้หรืออยากเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องบอกก็ได้นะคะอันนี้คือการดูดวงนะคะคือไม่ใช่การที่เราไปถามเรื่องกับหมอดูเพื่อให้หมอดูมานั่งเดาอีกทีนึงนะคะอันนั้นมันจะเป็นหมอเดานะคะ
อ๋อ
ใช่ดิฉันจะไม่ค่อยชอบแบบว่าต้องมานั่งให้คนอ่ะมีเรื่องอะไรสงสัยไหมคะอ่ะว่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบถ้าจบท้ายแล้วอยากต่อก๊อกอีกหน่อยอย่างเช่นตรงนี้แบบถามจี้จุดเลยอ่ะตรงนี้อยากจะสำเร็จไหมคะอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเปิดช่วยได้อีกใบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ดิฉันไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดไพ่นะคะดิฉันดูตาทิพย์นะดูตาเนื้อแต่เมื่อกี้ดูเจ้าเกณฑ์ชะตาเพราะว่าเอ่อหมายถึงว่าเปิดไพ่เกณฑ์ชะตาขึ้นมาเพราะว่าคุณมินายเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่เอ่ออารมณ์แปรปรวนดีกว่าค่ะเรียกว่าเป็นคนที่มีการเปลี่ยนผันทางด้านอารมณ์ค่อนข้างเยอะบวกกับนิสัยของคุณมินายเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยนะคะหมายถึงเปลี่ยนตามช่วงสถานการณ์นะคะ
ตั้งหนึ่งนาที
ครับ
มันเลยทำให้ดิฉันต้องดูตามเจ้าเกณฑ์ชะตาว่าคุณมินายเป็นคนยังไงแน่ๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนาะจะให้อยู่ดีๆก็มาดูเลยมันก็บ่ได้นะคะ
ครับ
ใช่ประมาณนั้นแต่ว่าดิฉันดูจะดูแม่นขึ้นนะคะถ้าหากรู้จักกันมากขึ้น
ครับผม
ครั้งหนึ่งดิฉันเคยเห็นว่าเพื่อนดิฉันมีอะไร something กับแฟนเขาด้วยนะคะ
ฮะ
ใช่จะเห็นลึกประมาณนั้นแหละค่ะ
ลึกอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นภาพแบบ image อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออเป็น image มืดค่ะแต่ว่าดิฉันไม่รู้ว่าเขาเขาเขามีอะไรกับใครนะคะแต่หมายถึงว่าดิฉันรู้ว่าพฤติกรรมของผู้ชายยังไงดิฉันเคยแซวมันว่าแน่ฉันได้ข่าวว่าผู้ชายแบบว่าเธอถอดออกจากผู้ชายแล้ววิ่งหนีผู้ชายเหรอเพราะเพียงแค่ผู้ชายบอกว่าผู้ชายเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
image อ่า
ซึ่งมันก็แบบเฮ้ยรู้ได้ไงกูไม่เคยบอกใครเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ๋อครับงั้น่เราหยุดอย่ารู้จักกันดีกว่าไหมครับ
ใช ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะถ้าไม่อยากให้ดูขนาดนั้นก็ไม่ดูค่ะเพอิญว่าเพื่อนดิฉันมันท้าทายอำนาจมืดนะคะ
<laughs>
คือถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดดวงให้ดูอ่ะเขาก็ดูไม่ได้
อ๋อ
ใช่
มันจะดูไม่ตรง
คนเราจะไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวคนอื่นไม่ได้หรอกนะคะ
อ๋อก็ถ้าเกิดว่าแบบมิดไนท์แบบพูดประมาณว่าโอเคดูได้ครับดูดูให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คือจะดูได้เลย
คือถ้าตัวคน
ไม่ค่ะไม่
ประมาณนี้
ที่ดูดวงเขาสงสัยอ่ะ
ไม่ไม่คือ
วางรถรบกันนะครับ
ดูได้ค่ะในที่นี้คือไม่ใช่อย่างนั้นค่ะต้อง
ล้มล้มสองรอบเด้อเมื่อกี้
ต้องต้องบอกว่าอ่ะสมมุติว่าส่วนใหญ่อะค่ะคนก็จะไม่ให้ดูเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะเข้าใจใช่ไหมแต่คน
เรือด้วยหรือเปล่า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะพูดแบบท้าทายอะค่ะ
เรือด้วยเรือด้วย
แน่จริงมึงลองดูตอนที่กูแบบนี่สิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบอ่ะได้ท้าทายใช่ไหมแสดงว่ามึงยอมรับนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย
ไปแล้วนะไงในทวิต
อืม
ดูค่ะเรื่องแบบนี้เพราะว่าไม่อยากเห็นของคนอื่นนะคะอยากเห็นของตัวเองมากกว่า
ครับผม
ประมาณนี้ค่ะส่วนอ่าเออเมื่อกี้ลืมถามเลยว่าแบบอยากอะไรเพิ่มเติมไหมคะสงสัยอะไรหรือเปล่า
ที่พี่ไนท์สงสัยก็คือสิ่งที่พี่ไนท์คิดว่าจะประสบความสำเร็จอะมันค่อนข้างที่จะหลายด้านนะครับมิดไนท์ก็ทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันแหละ
ค่ะ ใช่ใช่เราทำเยอะแต่ว่ามันมีด้านหนึ่งค่ะที่เราเฝ้ารอมานานแล้วเรียกว่าทำมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำมันแบบจริงๆแต่ว่ามันไม่เคยให้
ใช่ ครับ
budget เรากลับคืนมาเลยแล้วมันก็ติดลบตลอดซึ่งเร็วๆเนี้ยค่ะกำลังจะสำเร็จละ
ครับผม
เรียกว่า มันเป็นสิ่งที่คุณมินายรักอะค่ะแต่ว่ามันไม่สำเร็จสักทีคือมันทำได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆเนาะถ้าให้พูดตรงๆเรียกว่ามันคาราคาซังอะค่ะคุณมินายเป็นปลาหมึกทำหลายอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยกำลังจะสำเร็จก็ยินดีด้วยค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่ารอมานานมากๆกับสิ่งนี้ซึ่งพูดไม่ได้นะคะถ้าพูดเดี๋ยวไม่สำเร็จ
ครับ โอเคเข้าใจครับเข้าใจครับ
<laughs> เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพอรู้กันสองคนนะคะ
พอรู้กันเท่านี้ครับ
ใช่ใช่เร็วๆนี้กำลังจะสำเร็จค่ะเร็วๆนี้
รู้แค่นี้ก็พอครับรอดูเดี๋ยวมินายรอดูครับขอบคุณมากๆครับ
ได้แต่ก็ระมัดระวังเรื่องของที่ที่เจ๊บอกนะคะความเชื่อใจบางอย่างของเราเราเชื่อใจคนเรียกว่าคนในชีวิตของเราเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เกินไปซึ่งบางทีคนบางคนก็ไม่ได้ดีนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนซึ่งอันนี้เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนาะก็เลยก็เลยจะติงได้แค่นี้นะคะเอาเป็นว่าเออเอาแบบว่าอย่างกรณีเคสเก่าที่โดนหักหลังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเร็วๆเนี้ยก็อาจจะมี
ครับ
plan นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้
ครับผม
เรียกว่าเรื่องความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะคะต้องต้องต้องดูดีๆดูให้ชัดเพราะว่าคุณมิน่าเป็นคนที่รู้จักกับใครแล้วทุ่มเทมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้บางคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะคะไม่ได้เข้ามาเพราะความรักจริง
ส่วนใหญ่อย่างนั้นครับ
ๆนั่นแหละค่ะประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เจ๊ไม่ค่อยไม่เรียกว่าไม่ค่อยดูดวงให้ใครนะคะเอ่อคุณมินายรู้จักโลกความจริงที่ชื่อคุณ มอดอไหมคะมอดอคือมดดำนะคะ
ครับ
ใช่ครั้งหนึงเขาเคยขอให้ฉันดูดวงให้นะคะแต่ดิฉันไม่ว่าง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ส่วนใหญ่คนอยากคนดังๆอยากดูดวงกับดิฉันเยอะค่ะแต่ดิฉันไม่ค่อยดูให้ใคร
โอ้คุณพระช่วย
จะดูแค่เฉพาะคนที่อยากดูเท่านั้นหรือว่าคนที่มีปัญหาแล้วก็ไม่ค่อยอยากดูนะครับแบบว่าอย่างเช่นคุณมิดไนท์นะพยายามจะแก้ปัญหาในเรื่องของเรื่องบางเรื่องนะคะแล้วก็เรื่องนั้นจนถึงขั้นที่คุณมิดไนท์จะต้องมานั่งดูดวงเนี่ยก็แสดงว่าเรื่องนั้นก็น่าจะหนักน่าดูนะคะอันนี้ไม่ได้ดูแล้วนะแต่หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าจะดูก็ก็นั่นแหละค่ะเหมือนที่เจ๊บอกระวังไว้ใจคนผิดเพราะว่าเราเป็นคนที่ไว้ใจใครแล้วก็ให้ใจคนไปเยอะนะคะไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันนะคะ
ครับ
อันนี้ดูตามพื้นดวงที่เจเห็นก็คนนั้นอาจจะโดนเรื่องของคำพูดค่ะอันนี้ต้องระมัดระวังอันนี้อันนี้เกิดจากในเกมด้วยอะในกำลังกำลังเข้ามาสู่ในในโลก
ครับ
ไอ ซี ละก็ในไอ
ครับ
ซี ก็จะมีบางคนค่ะที่ที่ที่ไม่โอเคกับคำพูดบางคำพูดแต่ว่าเลือกที่จะไม่พูดและเก็บซ่อนไว้ใช่
ครับผมหมายถึงมิดไนท์ทำเขาหรือเขาทำมิดไนท์
ต้องระมัดระวัง ไม่ค่ะหมายถึงว่าคนในกลุ่มทำกันเอง
อืม
ใช่ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เพราะว่าในกลุ่มของคุณมิไนท์เป็นคนที่เรียกว่าถ้าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็จะพูดแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของความรู้สึกกันสักเล็กน้อยเหมือนพูดพูดพูดแบบว่าพอคิดว่าไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่แต่บางทีใจลึกๆมันมีคิดอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้
ครับผม
เอ่อ
ขอบคุณมากครับ
ปัญหาใหญ่ๆก็มีเรื่องคำพูดค่ะถ้าในแก๊งตอนนี้ที่ให้เจดูนะคะแต่ก็เอ่อที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ happy ending เอ้ยยังไม่ end สิเพราะว่าคุณมินายกำลังจะเริ่มนี่นาโอ้ยไปกันดีกว่า ได้ข่าวว่ากำลังจะเริ่มกับ
<laughs>
happy แต่ไม่ ending happy in love นะคะ ในวันนี้นะนะ
ค่ะ ครับผม
ยังไงเจ้ก็ขอให้มั่นใจมั่นโจยนะคะในการกลับมาในครั้งนี้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
แต่เจไม่เคยไม่เคยดูมิดไนท์จริงๆนะเจดูมิดไนท์แค่ตอนแบบรู้จักกันจริงๆแค่ตอนที่เจอะไปบอกมิดไนท์แค่แค่เห็นว่ามิดไนท์เป็นห่วงอีนานิโนจริงๆทั้งๆที่มันปั่นนั่นแหละแค่นั้นแหละแต่ว่าเจไม่เคยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เข้าไปดูค่ะเพราะว่าช่วงนี้เจไม่ค่อยได้อยู่ในโลก ไอ ซี เลยอยู่แต่ โอ ซี
เรามินายไม่ค่อยอยากรู้จักใครหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามินายรู้จักใครแล้วมินายจะเป็นห่วงเขาไปหมด
อ่านั่นแหละค่ะ
มินายก็เลยไม่ค่อยอยากจะเปิดให้ใครเข้ามาในชีวิต
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องเป็นห่วงเจใช่ไหม
<laughs>
จะเป็นห่วงเจหรือเปล่า
คือเอาจริงๆมินายเป็นห่วงหมดครับแต่ว่าแบบบางทีก็อาจจะเลือกที่จะไม่พูดบางทีเราอาจจะรู้ในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากจะบอกเราแต่ว่าเราเลือกที่จะเป็นห่วงเขาห่างๆดีกว่าบางทีเราก็ไม่ได้แบบจำเป็นจะต้องไปถามเขาว่าเออแบบมันเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมถึงเป็นแบบนี้หรออะไรเงี้ยคือบางทีเราก็คิดว่าความเป็นส่วนตัวทุกคนมันควรที่จะมีแล้วก็มีพื้นที่ระหว่างส่วนตัวด้วยเราก็
อ่า อืม
ให้เขามาพูดเองดีกว่าว่าเขามีปัญหาอะไรหรือปรึกษาอะไรเราดีกว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปถามเขาเรื่องปัญหาของเขา
ใช่ก็เป็น feel ถ้าเขาต้องการเดี๋ยวเขาก็เรียกเองแหละนะคะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับเป็นนายไม่ค่อยอธิบายเรื่องสิ่งที่ตัวเองเป็นสักเท่าไหร่ครับนอกจากว่าคนที่จะสนิทจริงๆก็จะรู้
พี่ครับโทษนะครับ
อ๋อไม่สิเราเป็นคนที่ชอบระบายอยู่นะแต่ระบายกับแค่คนเดียวนะ
คนที่สนิทจริงๆครับสวัสดีครับ
ใช่ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน่อย
ครับ
ใช่
ถ่ายกับบอสแล้วกันงั้นนะ
คนนั้นดีนะคะอยู่ข้างคุณตลอดเลย
เฮียมายืนให้คุณถ่ายกับบอส
ดีครับถ้าถามเรื่องถ้าถามเรื่องตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วครับในชีวิต
ไอ้นะ
ในช่วงนี้
อุ้ยไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เรามีเรื่องที่ดีกว่านั้นเร็วๆนี้แหละเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะที่เราได้พบกันนะคะประมาณนั้นค่ะยังไงไว้เจอกันนะคะดิฉันขอโตัวก่อน
ได้ครับเจอกันครับผมแวะมาหานะครับแวะมาบ้างครับมาเล่นบ้างครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวแวะมาบ่อยๆค่ะ
ขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับเผื่อเผื่อว่ามีอะไรจะเผื่อเข้าเมืองมาจะได้แบบว่าไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยจะได้อยู่
อ๋อได้ค่ะได้ได้ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะ
ให้เมมว่าอะไรดีครับ
ลีหูค่ะ
สวยแล้วกันครับง่ายดี
ใช่แบบว่าคนสวยหัวแดงแอเรียลสุดสวยอย่างเงี้ยค่ะลองเมมสั้นๆดูหรือว่าจะเมมชื่อเล่นเจก็ได้นะคะถ้าคุณมินในว่าง
ยาวเลย
ไม่ดีกว่าครับเอาชื่อจริงเดี๋ยวาครับ
ไอยูมึงฟังชื่อเล่น
อ๋อชื่อจริงชื่อลีหูนะคะ
มึงฟังชื่อเล่นแกยังอ่ะ
ครับ
อ๋อใคร
เนี่ยเออผมผมแดง
เขาจะไปแล้วเจ๊จะไปแล้วนะเขาเขาไม่ค่อยว่างอะมั้งถ้าเกิดว่าพูดอีกทีก็น่าจะครึ่งชั่วโมงจบอะน่าจะยังไม่ได้ไปอะ
โอ้ยไม่ถึงหรอกค่ะห้านาที